Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, put it just like that.
ร้านแม่นิตยา อาหารอร่อย สะอาด สะดวก ราคาถูกที่ร้านขายหอยทอด หอยใหญ่ ไข่แดงกระเพาะปลาเยาวราช ข้าวราดแกง อาหารตามสั่ง อาทิเช่นกะเพราหมู ไก่ กุ้ง ปลาหมึก รวมมิตร ข้าวผัดไข่ หมู ไก่ กุ้ง ปลาหมึก รวมมิตร ไข่เจียวหมูสับ ไก่ รวมมิตร ข้าวหมูกระเทียม ยำสามกรอบ บริการรวดเร็วทันใจ จะทานที่ร้านบรรยากาศสบายๆ หรือจะใส่กล่องกลับบ้านก็ได้นะครับ เชิญครับ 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 เชิญทางนี้ได้เลย ร้านแม่นิตยา อาหารอร่อย ราคาถูกใจ อาหารอร่อย รสชาติถูกปาก ราคาถูกใจ หอยทอดอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง กระเพาะปลาเยาวราช ข้าวราดแกง อาหารตามสั่ง ต้องที่ร้านแม่นิตยา